เมื่อเช้านี้นะคะ เราไปกินข้าวที่คาเฟ่หนึ่งใช่ไหม แล้วตอนกลางวันจ้าเราก็มาอีกคาเฟ่หนึ่งแล้วทุกคนมันถึงเวลาแบบมื้อกลางวันพอดีนะคะ ก็อันนี้นะคะชื่อน่าจะอ่านว่า Muguet หรือเปล่า Muguet Muguet de Café นะคะ Space Art and Space นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวแถวเอ่อบางพระแหลมฉบังนะคะทุกคนนี่นะคะ เราจะมาแวะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่เลย เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศข้างในนะ ข้างนอกคือแบบว่าเขาเป็นแบบว่า feeling แบบว่าธรรมชาติมากเลยนะ มีต้นไม้แล้วก็แบบว่าข้างในเหมือนจะมีน้ำตกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกระทงทองกันนะคะ เพราะว่าหน้าตาแบบนี้ก็คือไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าแบบรสชาติมันเป็นยังไง
เห็นได้แต่ว่า ก็ต้องไปหาหมอเฉพาะทาง ก็เนี่ยเขาอยู่สมเด็จห้าวันแล้วเนาะ
เหมือนสลัดทูน่า รสชาติเหมือนสลัดทูน่าแต่แบบ ห่อด้วย มันคล้ายๆเลสแต็กอะ จริงๆนะไอ้แป้งตรงเนี้ยมันคล้ายๆเลสแต็กอะทุกคน
เราแวะไปเยี่ยมเขาหน่อยไหม
แล้วก็ ข้างในอะคล้ายๆสลัดทูน่าแต่ว่าพอมันกิน
ลำบากเนาะ
มันก็ดูเข้ากันเนาะเราไม่คิดว่าแบบของแบบนี้มันจะกินกับสลัดได้ อันนี้คือหมี่กรอบทุกคนเคยเห็นไหมหมี่กรอบหน้าตาแบบนี้ นี่เราก็ยังไม่เคยกินหมี่กรอบหน้าตาแบบนี้เหมือนกันนะเคยกินหมี่กรอบแต่ว่าไม่ใช่แบบเนี้ย
แหมขนาดพญาไทอะสี่พันหกยังไม่มีที่ล้างจานเลยนะ ทำไมไม่เข้าพญาไทตั้งแต่แรก ไม่ใช่ พี่จะบอกให้ บางที่ไม่มีประกันต้องเช็คให้ดี
ก็คือกรอบจริง ปกติที่เรากินอ่ะ
โทรมาตั้งแต่ห้องประกันสังคมให้แค่พันกว่าบาท
มันจะเป็นหมี่แบบติดๆกันนะทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปให้หมี่กรอบที่เราเคยกินนะคะ
ส่วนต่างเราต้อง
แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาทำรูปร่างหน้าตาน่าทานมากน่ารักมากนะคะ
ใช่สมมติว่า ห้องอ่ะมันจะอยู่หลายคนประกันสังคมอ่ะของเอเล็กอ่ะ สมมติว่าอะไรสมมตินะเขาให้พันห้า
รสชาติอร่อยมากมันมันกรอบๆอ่ะแล้วก็แบบว่า
แต่ว่าห้องมีพันห้าอยู่สี่คนเราก็คืออยู่แต่ถ้าเราจะไปอยู่ห้าพันเราก็ต้องจ่ายส่วนต่างไปแต่
มันเหมือนมีน้ำแบบหวานๆราดขึ้นมาข้างบนนะมันก็รู้สึกว่ามันแบบเข้ากันดีกลมกล่อมนะคะ ทุกคนเราก็กินกันไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามที่เมื่อกี้เห็นเนาะก็แบบว่ากินออเดิร์ฟออเดิร์ฟไปก่อนเพราะว่ายังไม่ค่อยหิวมากเท่าไหร่นะคะ ก็ที่นะคะ เออไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไร Muguet de Café Art and Space นะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้นะคะ เหมือนเราเป็นสายรีวิวคาเฟ่ไปแล้วเนาะคลิป <laughs> คลิปช่อง yomyam ก็จะมีแต่คาเฟ่นะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่อื่นบ้างนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย